สวัสดีครับพบกับผมช่างพ่อบ้าน DIY นะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาดูวิธีการ มุงแผ่นครอบมุม ระหว่างตัวบ้านกับตัวหลังคาที่เราจะต่อเติมออกมานะครับ อันนี้เป็นการต่อเติมโรงจอดรถที่ติดกับตัวบ้านนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นข้างๆบ้านนะครับ มันจะมี สองลักษณะนะครับ ก็คือลักษณะที่ตัวผนังบ้านเนี่ยเป็นแผ่นไม้ฝาเชอร่าแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นผนังปูนนะครับถ้าเป็นผนังคอนกรีตเนี่ยต้องกรีดตัวผนังปูนนะครับ เพื่อจะเสียบ แผ่นครอบข้างๆนะครับ แต่วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูวิธีการติดกับแผ่นไม้ฝาเชอร่านะครับ วิธีการทำนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องแกะแผ่นไม้ฝาเชอร่าออกก่อนนะครับ ต้องคลายตัวสกรูที่ยึดตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้มันจะมีตัวสกรูอยู่นะครับ เราต้องคลายแผ่นนี้ออกนะครับ คลายแผ่นนี้ออกโดยการคลายสกรูออกก่อนนะครับคลายสกรูออกแล้วก็ดึงแผ่นไม้ฝาเชอร่าแผ่นนี้ออกนะครับ หลังจากที่คลายออกเสร็จแล้วก็เอาแผ่นครอบมาเสียบเข้าไปนะครับ เราดูนะครับว่าทิศทางของลม ตรงบริเวณบ้านของเราเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ อย่างลักษณะของบ้านหลังนี้นะครับ คือลมมันจะมาจากทิศทางนี้นะครับ เพื่อให้แผ่นครอบเนี่ยครอบมาจากมุมขวานะครับ เวลาลมมาจากทางขวามาเนี่ย ลมมันก็จะไม่ตีน้ำเข้าไปด้านในได้นะครับ ทำการเสียบเข้าไป เสียบเข้าไปเสร็จนะครับ หลังจากเสียบเสร็จแล้วเราก็ทำการ เอา แผ่นไม้ฝาเชอร่านะครับ มาปิดเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ มาปิดทับ กับตัวแผ่นครอบตรงนี้นะครับ ปิดทับกับแผ่นครอบให้พอดีกับระยะที่เราต้องการนะครับ เสร็จแล้วเราก็ ยึดให้แน่นนะครับ โดยการใช้สกรู สกรูยิงนะครับ ลักษณะของสกรูยิงก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ยิงมันสามารถยิงทะลุเหล็กแล้วก็ทะลุไม้ได้หมดนะครับทะลุปูนก็ได้นะครับ แล้วก็จับยิงยึดเข้าไปนะครับ หลังจากที่ยิงยึดเสร็จนะครับ ก็ตัดตรงสารของแผ่นเมทัลชีทนะครับ ตรงนี้นะครับ บริเวณนี้นะครับ วิธีตัดก็ตัดแบบนี้นะครับ แล้วก็กาประมาณหนึ่ง สอง ประมาณสองเซนติเมตรนะครับ แล้วก็ ตัดเฉียงๆนะครับ แล้วก็ตัดด้านนี้ได้นะครับ ตัดด้านนี้เข้าไปนะครับ อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็พับ พับมันเข้าไปนะครับ พับไปแบบนี้นะครับ เนี่ยเราก็จะได้ อันนี้ อันนี้คือตัดเกินมานิดนึงนะครับ ฝั่งนี้ก็น้อยไปหน่อยนะครับ แล้วก็สามารถเล็ม เล็มมันออกได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเกินมานิดนึง แล้วก็ตัดอันต่อไปนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็พับเข้าไปนะครับ นี่ ตัดอีกอันหนึ่งนะ อันนี้ อันนี้พอดีนะครับ ตรงนี้ก็พอดีนะครับ เนี่ยเวลาเราตัดเสร็จนะครับ มันก็จะเข้ารูปของมันพอดีนะครับ พอว่าเข้ารูปเวลาน้ำสาดไปที่ ผนังบ้านนะครับ ที่มันเป็นฝาเชล่ามันก็ลงตรงนี้ มันก็ลงมานี่นะครับ มันก็ลงนี่ มันก็ น้ำมาตรงนี้มันก็จะย้อนไปค่อนข้างยากนะครับ น้ำก็จะไหลลงมาอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวผมตัดตรงรอยต่อตรงนี้อีกนิดนึงนะครับ ตรงรอยต่อเนี่ยมันมีสองแผ่นซ้อนกันนะครับ แล้วก็ตัดทีละแผ่นนะครับ จะตัดแผ่นล่างก่อนก็ได้ หรือแผ่นบนก่อนก็ได้นะครับ ก็พับเข้าไปนะครับ แล้วต่อไปก็ตัดแผ่นข้างล่างนะครับ อีกข้างหนึ่งนะครับ แล้วก็พับเข้าไปครับ ก็สองแผ่นซ้อนกันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่ แล้วก็วางอย่างนี้เลย พอเราตัดเสร็จแล้วเราก็ยิงเลย เราใช้สกรูยิงเมทัลชีทแบบนี้นะครับ แล้วก็ยิงเลยนะครับ ตัวโครงตัวแปรมันจะอยู่ประมาณช่วงนี้นะครับ ผมวัดแล้วมันคือหนึ่งสี่นิ้วมือของเรานะครับสี่นิ้วมือก็จะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ ผมวัดจากข้างล่างแล้วนะ จริงๆถ้าใครกลัวว่าจะยิงไม่โดนแปรก็ สามารถใช้บักเต้าตีเส้นตั้งแต่ปลายฝั่งนี้มาปลายฝั่งนี้ได้เลยนะครับ ไปทางโน้นเลยนะครับ แล้วก็จะได้ไม่พลาดนะครับ แต่อันนี้ผมผมกะว่ามันอยู่ตรงนี้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวผม ยิงให้ตรงกับตรง ร่องของเมทัลชีทที่นูนขึ้นมาตรงนี้นะครับ สี่นิ้ว ก็โอเคนะครับ ก็ยิงเข้าไปเลยนะครับ โอเค อันนี้ก็โอเคแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าเรา ตัดตรงนี้ตรงนี้มันก็จะลงเองนะครับ นะครับหลังจากที่เรายิงตัวสกรูเข้าไปนะครับ มันก็จะได้แนว เป็นแบบนี้นะครับ ขอบบนนี้เราต้องยิงสกรูทุกตัวนะครับ เนี่ย ครับหลังจากที่เรายิงตัวนี้เสร็จนะครับเราก็ยิงสกรูตัวต่อๆไปนะครับแล้วก็ยิงไปเรื่อยๆจนสุดตรงนู้นนะครับ ก็เป็นงานเสร็จขั้นตอนการปิดแผ่นครอบมุมบนหลังคาระหว่างตัวบ้านกับหลังคาข้างๆบ้านนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับใครที่กำลังหาวิธีปิดแผ่นครอบระหว่างตัวบ้านกับตัวหลังคาที่ต่อเติมข้างๆบ้านมาแบบนี้นะครับใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ